อ่ะครบทุกคนครบยังไป move move เลย move ต่อเลยเบิ้ม
ใครอยู่บนเขากังหันอะ
มึงรู้ไหม
กูไปดูให้
รถเขารถเขาไปเท่าไหร่
รถ อี เค
เออ
ฮอนด้า ซี วี อี เค
อากินะอากินะ
อะไรนะ
อากินะไปไป อันขับไปทางเลเบลเก่าไอเลเบลเก่าอะเลเบลแดงเก่า
ของก่อน
รถกูกิ้งตกเขา เดล่า
ไปย้ายย้ายย้ายเขาย้ายแล้วเขาย้ายแล้ว ไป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 
อุ้ยกระจกโกงอ่ะ
กูอย่าย้ายกูอย่าย้าย
อยากได้กระจก
คนปล่อย อี เอ็ม พี ลูกแรกคือใครพี่ชัก
เอ่อฟูตะอยู่ไหมได้ได้มี อี เอ็ม พี ยัง
ยังยัง
อ้าว
มีที่มึง
มันอยู่มันอยู่มันอยู่ไปนู่นเลย รีบคิดตอนนี้ได้
ฟูตะอยู่ไหนฟูตะอยู่ไหน
ผมอยู่หน้าเนี่ยมาแตงแดงมันแตงแดง
ไอ้ปืนปืนมันอยู่อยู่ข้างล่างนะเว้ย
รถไอ้ฟูตะโฟกัสง่ายอยู่นะรถ
ฟูตะอยู่ตรงไหน
หาไม่เจอ
หน้าหน้าเลเบลแดง
มัดแตง
มันลงเบลแดงเก่าอ่ะ
โอ้ยมันบอกหน้าหน้าหน้า
รถรถไอ้ฟูตะไอ้มัดแตงแดงอ่ะ
มูฟมาหน้า โรงพยาบาลทะเลทราย
มันอยู่หลัง
อยู่สนามบินนะ
มันอยู่ปลายบินนะ
เลเวลแดงไม่เป็นเลเวลแดงทำไมอ่ะฟูตะ
เลเบลแดงเก่าไงพี่เขาอยู่เลเบลแดงเก่าหมดเลยตอนนี้ทั้งแก๊งเลย
ไม่พูดคำว่าเก่าอ่ะกูก็หลงอ่ะ
ขอโทษได้ไหมขอโทษได้
กูพาใครมาเล่นเนี่ย
สามรอบเลยนะพูด
มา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 
ฝั่งนึงของสนาม
มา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 
เออให้มันให้มันเอาไปเลยให้มันให้มันเล่นไปเดี๋ยวเราก็ใส่แม่งตรงๆอยู่แล้ว
รู้ไหมวันเนี้ย lk มาถามกูว่าอะไร ทำไมไม่ไปอยู่ Hard Lady กูก็เลยบอกว่าอยู่คุมสติคนในแก๊งโดยเฉพาะหัวแก๊ง
เฮ้ยอะไรวะไอ้เหี้ยชาดิสัตว์ฟูตะเหี้ย
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
อันนี้
แล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
บุมเว้ยบุมเว้ยบุมเว้ย
อาซูมิซู
บัมรถก่อนนะฟูตะอย่าเพิ่งเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกบัมรถไปก่อนบัมรถไปก่อน บัมไปเลยบัมไปเลยบัมไปเลย
หลังบ้านพี่ต้องใจเย็นพี่
ไอ้จอยคนอื่นกูหลังบ้านกัน
มึงไปเล่นกูจะอยู่พี่จี
เอาเลยเลยเอาเลยฟูตะเอาเลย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 ฟูตะหาจังหวะเลย
วิชั่นนะปืนปืน
รอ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 
ชั่นดำใช่ปะ
ใช่ใช่วิชั่นดำ
เดี๋ยวเพิ่งไปหมด
เอาเลยเอาเลยฟูตะเอาเลย เฮ้ยลงลงหาดลง
ฉากปืนมันอยู่หลังบ้านไอ้ไบค์ฉากปืนมันอยู่หลังบ้านคันนึง
หาดลงทุกคนลงทุกคนลงทุกคน
อี เอ็ม พี ไม่ไม่พังเลยนะแค่รถกินอันนี้
ลงลงวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
เล่นน้อง อี เอ็ม พี ฟังแต่กูเล่นน้อง อี เอ็ม พี
อี เอ็ม พี ตรง อี เอ็ม พี
เอ้ยชุบเพื่อนชุบเพื่อนมา
ดึงศพเขาเยอะดึงศพเขาเยอะดึงศพเขามาดึงศพเขามาดึงศพเขามา
เล่นไปเล่นเล่นด้วยกันไม่ต้องตามไม่ต้องตามไม่ต้องตาม
อุ้มศพมา
อย่าแยกเล่นอย่าแยกเล่นอย่าแยกเล่น อย่าแยกเล่นได้บ้านแล้ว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 
กลับกันบ้านกลับกันบ้าน
กลับมาเล่นบ้าน
กลับมาเล่นบ้าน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 
เฮ้ย
ไอ้วิชันดำ
กูวาง อี เอ็ม พี หลบหลบ
เล่นบ้านเล่นบ้าน
หลบหลบบ้านกูจะวาง อี เอ็ม พี
ปืนหลังบ้านหน่อย ปืนตกตรง mission ด้านขวาปืนตกตรง mission ด้านขวา กลับมาเล่นบ้านนี้กลับมาเล่นบ้านนี้
เล่นบ้านฮะกลับมาเล่นบ้านฮะ
มีปืนอยู่หลังบ้านเราคนนึงนะ มาปวดหน่อย สองคันแข่งสองคัน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เพื่อนไม่ดีควาย
เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
ไอ้แท็ก
เพื่อนเยอะ
เพื่อนเราวะ
กลับส่งเลย
ฮาฮะช่วยเพื่อนฮะฮะช่วยเพื่อนฮะฮะ
ยูยูเคถือส้มไปถือส้มไป
ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา
ฮะช่วยเพื่อนฮะ
รถกูพังนะ
เฮ้ยโทษโทษโทษ
ฮะช่วยเพื่อนฮะฮะช่วยเพื่อน
กักตรง
เฮ้ยเกาะสามสิบ
เส้นดินนะกักตรงเส้นดินนะ
คุยอะไรคุยอะไรมึงคุยอะไรเหี้ยสั่งสอนคุยอะไรสั่งสอนคุยอะไรสั่งสอนคุยอะไรมึงสั่งสอนเหี้ยอะไรสัตว์สั่งสอนเหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์ต่อเหี้ย
มึงไหวกับลูกกูปะ
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยฮะฮะช่วยเพื่อนหน่อย
เทล่าเทล่าพังรถหน่อย
เฮ้ยกลับมากันบ้านกลับมากันบ้าน
กลับมากันกลับมากันบ้านกลับมากันบ้าน
ไอ้เหี้ยจากเหี้ยอย่าเหี้ยอะไรอะไอ้เหี้ยจากมึงเหี้ยบ้ากลัวแหละไอ้เหี้ยตัวชุบไอ้กลวยไอ้เหี้ยตัวชุบฮะไอ้
คุยอะไรไอ้สัตว์
ไอ้กลวยไอ้เหี้ย
คุยอะไรไอ้
ฮัลโหลไฟกลางไหวเพื่อนไฟกลางไหวไฟกลางไหวดันไปตรงกลางเรื่อยตรงกลางหน่อย ไอ้กลวยไอ้กลวยกา
เหี้ยคุยอะไรกับบอสกูไอ้เหี้ยสภาพยังไม่ลงรถเลยสัตว์ เหี้ยตีไปเดี๋ยวเจอกูไอ้คุย
ไอ้เหี้ยจากไม่มีเหี้ยอะไรหรอก ไม่มีเหี้ยอะไรเลยไอ้กลวยไม่มีอะไรไอ้เหี้ยโจร
ที่มันรู้เอาศพก่อนพี่
เฮ้ยกลับมากันบ้านก่อนดิหากลับมากันบ้านก่อนดิ
ไอ้เหี้ยผา
จะหนีไปไหนโง่ไอ้เหี้ยผากลัวเลยฮะ
โดนไม้กูดิ
จะคอไฟดันแล้วมึงเสือกเหี้ยอะไร
ปืนไปหลังบ้าน
โชว์เหี้ยอะไรมึงโชว์คุยอะไรโชว์คุยอะไร
โอ้ยทุกอีกเบิ้มยิงอีกเบิ้ม
มาเชมทำอะไรได้เนี่ยไอ้โง่ไอ้กระจอก มาเชบวกค่าอย่างดีเหี้ยแล้วอย่างโง่อย่างควายอ่ะ
ไอ้เหี้ยแพ้ไฟ
ควายเหี้ย
ควายไอ้เหี้ยตีวัวตีควายไอ้สัตว์ไอ้โง่
ไอ้เหี้ยแพ้ไฟเหรอ
ไอ้เราพอดีไอ้พีต้าเนี่ย ไอ้ควายทำเหี้ยไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้กระจอกไอ้ขยะไอ้เหี้ยไอ้กาก
หลังบ้านสั่งให้กลับก็กลับ
เป็นไม่ได้คนถามจริงเฮ้ยมึงฟังมันข่าวไอ้ควาย
เกิดอะไรขึ้นวะ
หายเหี้ยมันนึกว่าจะเก่งไอ้สัตว์ไม่ได้แค่นี้หรอวะ
มันไม่เก่งคุยหรอกไอ้พวกเหี้ยเนี่ย
มันใช่ละมึงเดินแรงแกงหกไอ้สัตว์คุยอะไรเหี้ย
สั่งสอนเหี้ยอะไรสั่งสอนเหี้ยอะไรชาร์ปนะไอ้เหี้ยสั่งสอนคุยอะไรชาร์ป
เย็ดปั๊บตบปั๊บตบ
กันเยอะหนู
ไม่ไหวกับ
อย่าเป็นห่อไอ้เหี้ยพวกพ่ออย่าเป็นห่อไปดิ
ย้ายศพออกย้ายศพออก
ทำเหี้ยเนี่ยทำอะไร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 เนี่ย
สวยศิลาสวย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 
ยู เค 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 ครับ
ย้ายศพออกย้ายศพออกย้ายศพออก ไฟนิ่ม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 
เหี้ยมาเชแม่งกากว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เล่นไม้ดีกว่าเกาะ
แกงกา
เกาะเสือกเอามาเยอะ
เลยอยากเล่นตีทักไอ้ควายไม่ได้แค่เดียว
ที่อะไร
มึงยุบดีกว่ามึงยุบดีกว่าไอ้สัตว์
ยุบดีกว่ากูขอละ
เงียบเงียบฟังกูเงียบปากเงียบปากยูเคเงียบปากเงียบปากเงียบปากเงียบเงียบเงียบเข้าวอเข้าวอเข้าวอพอเข้าวอ
ปืนบ้าไปไหนไม่ได้เล่นปืนไม่ได้เล่นปืน
เข้าวอแล้ว
โอ้เล่นเฮียอะไรของกูวะสัตว์พูดแล้วเซ็งว่ะ
คนละศพไปซ่อมรถตัวเอง
เอ้ยใครใครชัวร์ป่ะมึงมาอุ้มพี่เบิ้มดิ
เฮ้ยสุดตบอ่ะ
เอาให้พี่เดียเลยปะ
เพื่อนกูอยู่ไหนวะพี่ตาเพื่อนกูอยู่ไหน
ไปนี่ว่ะ
เฮ้ยเอา
โพเหมืองหน่อยนะครับขอทามโพเหมืองหน่อย
เบิร์ดเล่นอะไรเหมือนโยนนึกว่าชิล กูโดนเด็กเด็กด่าแล้ว
เอามาเอาพี่ว่าหนูเป็น service พี่มามาเอา หลังบ้านมาเอา
เออ
เอาเอาเอาผู้ชายก่อนก็ได้เอาผู้หญิงเขามาไว้ตรงปิ่นก็ได้มาผู้หญิงไว้มาเปลี่ยนศพมาเปลี่ยนศพ เอาผู้หญิงเขามาตรงปิ่นเนี่ยมาเปลี่ยนศพ
เฮ้ยอย่าเห็นกูอย่าเห็นกู
ศพเขาเกินขนาดนี้ได้ไงวะ คนเราไม่พอขนาดนั้นเลยเหรอ
ใครไม่มีศพไปเอาไปเอา ดักสันดานกูทีเดี๋ยววะ
ใครใครผู้หญิงอีกมาตรงปิ่นมาตรงปิ่น
ศพไม่เกินศพเกินที่ไหนอะนี่ไง
ศพเหลือปล่อยปล่อยศพผู้หญิงทิ้งไว้
นี่นี่นี่คนนี้คนนี้
เล่นปืน
ไม่มีศพศพนึงว่างอยู่หลังสี่แปดเนี่ยมาเอาหน่อย พี่บินพี่บินเอาไปพี่บินเอาไปพี่บินเอานี่ไป ไปเอาห่อมาสองห่อไหม
เอ้ยปล่อยขบใครอะปล่อยดีมเหรอ
พี่มามาหามา
แม่งหยามผู้หญิงแก๊งกูจัด เฮียมาเชแม่งกากไอ้สัตว์ไม่ได้ไปหยิบเลยเฮีย หยิบปืนเนี่ย
พี่มาไปเอา
นี่ไงนี่ไงเนี่ย ไม่มีห่อดิต้องไปเอาห่อเลยเบล
พี่มาอุ้มสองได้ปะ
แค่ปากอะพวกมึงไหน
อ่ะพี่มาอาสามสี่ใช่ปะเอาเอาไปเอาไปหนูจะ service
เอาเอาเอาห่อผู้ชายก่อนห่อผู้ชายก่อน
พี่มามาเอาถุงกระปิ้นมาเอาถุงกระปิ้น
เฮ้ยเปิดเปิดเปิดหาคีเลยพี่ดาปนก่อนพี่ปนก่อน
เอาศพเอาศพไหนไป
คอนเนอร์ไปแล้วพี่มา อ่าอย่าถือศพ
มึงปล้นโทรศัพท์อะไรให้หมดเลยนะ
ไอ้กูไอ้เหี้ย ควายอุ้ยของฟรีว่ะเพื่อนกล่องต้องฟรีว่ะพี่ต้า
กระสุนปืนสิบสองนัด
ของพวกวัวพวกควาย
ไม่ได้ดิ
อี เอ็ม พี มันปล้นได้ป่าวะ
พี่อยากไม่มียาตันมาเอาศพผู้หญิงคนนี้หน่อยดิ
ศพหาย ศพหายครับ
เฮ้ยมึงออกอาคีแล้วมึงห้ามกลับเข้ามานะ
ห้ามกลับมานะคะคีนะ พร้อมกันดีกว่าไหมเนี่ยมันมันไล่นะพี่แก
เล่นไม่ดีเลยว่ะเต็งว่ะไอ้เหี้ยต่อยไฟได้ปะวะไอ้สัตว์
ปิดเอาไหมพี่ปิด
ไอ้ไอ้ชาอยู่ไหนไอ้ชาอยู่ไหนเอาไอ้กูได้ปะ
ไม่
ไอ้กูได้ปะ
คนไหนคนไหนคนนี้เหรอ
ปอมเบียวยี่อะไรฮะไอ้ยี่เบียวไอ้สัตว์กูอะไรเงินกูอะไร เอากูเนี่ยมามึงมาไอ้เหี้ย
ใจเย็นเดียวใจเย็น
ปลอมเก่งเหี้ยอะไรสัตว์ อยากเล่นเหรอมึงอยากสั่งสอนกูเนี่ยสั่งสอนไอ้มึงไอ้เหี้ย
ปล้นแล้วครับ